สวัสดีครับ คลิปวันนี้ก็ มีเรื่องมาชวนคุยนะ มาชวนคุยแล้วก็จะมาประกาศเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้เลื่อยวงเดือน นะจ๊ะยี่ห้อ สีส้มสดใสเห็นกันอยู่นี่ เลื่อยวงเดือน7นิ้ว นะครับรอบตามนี้เลย 1,500 วัตต์ 5,500 รอบนี่ เป็นรุ่นใหม่นะนี่เจ้าที่เขาแจ้งมาเป็นรุ่นใหม่ถ้ารุ่นเดิมถ้าจะไม่ผิด 1,300 วัตต์ ตัวนี้รุ่นใหม่ 1,500 วัตต์ จ้ะ 1,500 วัตต์แต่ขายราคาเท่าเดิมเท่ากับรุ่นเก่าจ้ะ นะครับทำไมถึงเอามาลองตัวนี้ไม่มีอะไรมาก พอดีมีงานไม้มาได้ลองงานไม้ ตอนแรก ใช้อย่างนี้ เจีย4นิ้วแล้วปรับรอบเอาปรับรอบต่ำ ปรับรอบเบอร์1เอาเบอร์1เบอร์2อะไรประมาณนี้แต่ว่าการใช้งานจริงก็ มันร้อนไวแล้วก็การใช้งานมันก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะสำหรับ เจีย4นิ้วแล้วมาตัดไม้มันมีหลายๆอย่างเดี๋ยวค่อยมาเล่า detail อีกทีนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว ก็เลยโอเคก็ไปเดินเล่นที่ห้างที่ช็อป แล้วก็ไปดู ปึ๊บ เตะตาก่อนเลยสีส้มโอเคก็เลยมาดูแล้วก็เทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะเทียบราคาเทียบสเปคเทียบวัสดุเฮ้ยโอเคอะ ราคานี้ จับวัสดุอะไรแล้วก็ดูแรงวัตต์ดูรอบโอเคเหมาะสมเอามาลอง เฮ้ยจบอะเท่าที่ลองโอเคเลยนะ ใช้งานได้แต่ถ้าใช้งานหนักแบบพวกที่เป็นร้านไม้จริงๆเลยเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะแต่คือส่วนตัวคือใช้งานที่เอามาลองเนี่ยโอเคจบเลยเพราะว่าของเดิมเนี่ยใช้แล้วมันร้อนตัดแป๊บเดียวร้อนแล้ว ตัวนี้ตัดยังไงตัดเยอะกว่าตอนที่ลองตอนแรกด้วยนะนี่ตัดเยอะ ไม่มีปัญหาจับกระชับมั่นคงน้ำหนักไม่ได้เยอะจนเกินไป ถ้าเทียบกับบางยี่ห้อนะบางยี่ห้อมีหนักกว่านี้อีกนะตัวนี้ก็ถือโอเค ใช้งานโอเควัสดุไม่ก้องแก๊งนะครับผมสเปคตามนี้ แล้วก็ที่จะมาประกาศตรงนี้ก็คือพอดี ด้วยความที่อยากลองเนาะก็กลายเป็นว่าเราก็อยากลองรุ่นใหม่ๆ รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอีก ก็เลยว่าจะประกาศ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ของใหม่ ในราคาที่ถูกกว่าซื้อในห้าง นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้จ้ะ ก็จะลดราคาให้จากราคาขายอันนี้เพิ่งซื้อมานะเพิ่งซื้อมา ไม่ถึงเดือนนี่ เดี๋ยวนะวันที่อยู่ตรงนี้ นี่เพิ่งซื้อมาเมื่อกลางเดือนเองกลางเดือนตอนนี้ก็สักประมาณถ้านับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ2อาทิตย์ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทักเข้ามาได้ ประกันยังมี ห้างที่ไปซื้อมาก็ตามนี้ มีปัญหาแวะเข้าไปได้ตลอด เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะเพราะว่าผมซื้อที่นี่ประจำ เพียงแต่ว่าอยากลองยี่ห้ออื่นไง มียี่ห้ออื่นที่อยากลองแต่ว่าเราไม่สามารถ ที่จะ ไปซื้อทุกอันทุกยี่ห้อได้ขนาดนั้นก็เลยต้อง อยากลองตัวอื่นก็ต้องปล่อย ตัวนี้ออกไปเท่านั้นเอง นะครับหรือถ้ามี ช็อปมีร้านไหนที่จะให้ส่วนลดพิเศษหรือ อย่างอื่นหรือจะให้เอามาลองเพราะว่าคือเขาไม่ให้ลองไง ต้องซื้อก่อนไง เขาบอกต้องซื้อก่อน ก็เลยโอเคมันก็ต้องตามนั้น ปล่อยของเก่าเพื่อลองของใหม่นะครับ